เอาสั้นไปใส่ โอ้ แจ๊ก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  นี่พอเลยบาดนี้
ถุงจังได๋คือขาด
โอ้ ใส่ถุงมืออย่างดี โอ้ยมือสวดออกทางนี้
ขาด ไปแม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้พบกับสดใสชาแนลนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของจอกหูหนูยักษ์ครับท่านผู้ชมครับ จอกหูหนูยักษ์ที่แพร่ระบาดในลุ่มลำน้ำสงครามนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิถีให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินนะครับ ภายใต้จอกหูหนูยักษ์นะฮะ ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่าใต้จอกหูหนูยักษ์วันนี้เราจะได้อะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเอามุ้งเขียวนะครับ มาล้อมแล้วก็ขนจอกภายในมุ้งเขียวนี้ออกนะครับ แล้วจะเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้ อยู่ข้างใต้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลา เป็นกุ้ง เป็นอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชม
ตีนนั่นหมดเลย เจ้าตีนเหยียบไว้เลยหัวหน้า เราไม่ซักไปเลย จับไว้เด้อ นี่ ตีนเหยียบแกไว้เลย มันเป็นตรงเป็นตรงออกใช่ไหม
โอ้ บ่เห็นฮอดโตมัน
ได้ล่ะ
ต่ำสู้บ่ทุกคนไหม
เดี๋ยววะ เอาขาวก่อน เอาปกไปก่อน ลง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ขวาน ตีนคือบิดขวานวะ นั่นละ มองมาบ่ล่ะ
มินมา มันพอเป็นแหวกออกข้างๆ พอได้มุดถึงตีนเดียว ให้ตีนดีๆ แล้วมึง
เอ้า โอ้
ไปลงไป โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
จอกมันติดกันไปเบิดเลยบ่นะป่อง โอ้ เดี๋ยวเอามีดปาดเอา ติดกันไปเบิดเลยแหม เอาไม้ออกซะก่อนเด้อ ปลาสุด ปลาสุด
เอาปลาสุดตัวนั้นเอาแล้วบ่
ใช่ ขวดโคกนี่ กล้าเหี่ยวเขาก็ได้ ทางไหนวะ มันเขาคือเอา
ตาเขาคือตาดีแท้ติ
แล้วไม่ มันได้บ่มีความหนัก มันเบาแล้ว
ว่าที่นี่อันดีสักพวก ว้าว กี่มันหนากว่านี้
ตุยตุยอยู่เว้ย
นะ อยู่งานนั่นละ
นี่แม่นอยู่
มี แม่หลายอยู่ แม่หลายอยู่ เอาลงมาเลย เอามาลงมาเลย
โอ้ แตกซ้ำ บ่พอซ้ำ บ่มี
จังได๋ก็บางนึงนี่ ถือห่างๆ บ่ๆ
ห่าง
โอ้ย ห่างๆ มานี่ไง โอ้ น้ำไผ่ดินี่
โอ้โห บัดที่ได้อยู่กอไผ่นี่บ่
เหี่ยวก่อน โอ้ แม่เป้งก็มี
ของน้ำซะเนาะ แตกซะเนาะ แตกซะเนาะ เอาสั้นไปใส่ โอ้ แตก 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 แตก
โอ้ ห่าง โอ้ ไข่ก็มี
บ่ต้มแล้วบ่
ต้มแล้ว
พอดีแล้ว
โอ้ บ่มีบ่ หั่ง หั่ง เจ้าขาวเจ้าคานเราได้ล่ะ ในการอยู่
มาแล้วบ่ ทางพี่ตำบักหุ่งตัวนี่
ก็บ่ไกล
จังหวะคันสิเฮ้ยไทยก็สิบ่ทานหลวง
ออกมานำกันนี่ล่ะ
กลัวย้อย
บ่ต้องมานั่นเลย เอาเสียมไปพร้อม
จะอุ่นไหม
โอ้ ใส่หม้อต้มเด้อบาดนี้
ไปขาเสียตัว เอาไป เอาละมือละยาย
เทใส่หม้อน้ำมัน
ไม่รู้แต่ว่ากินแล้วบ่ทันมีความรู้สึก
ตั้งขมิ้นก็ฮ้อนดอก
โอ้ย ไฟกองห้า เอาจัดจัดจักหน่อยแน่ละ มาโดมาปลา ใส่บักพริก ใส่ข้าวคั่ว
โอ้โห หอม
นี่หอมใส่ไปแล้วนี่ เออ หอมแดงใส่น้ำ
แม่น เทียมจักหน่อย มันเข้ากันตัวใช่ โอ้ ครับ ได้
โอ้ ต้ม น้ำขาวสุกหมวกเลยว่าต้มไหม
จาดดีสนายเลย ถุงจังไหนคือขาด
โอ้
โอ้ย
ใส่ถุงมืออย่างดี โอ้ยมือสวดออกข้างนี้
มือขาด
โอ้ยนะ
โอ้ย ตายตาย แนวนี้ก็ฮ้อนมือแล้ว ก้อยปลามันแซ่บจังเนี่ย กินก่อนนะ
แต่นี่เนี่ย
ไม่ได้คุณบ่เอาบ่ มา
เป็นไงรสชาติ
ข้างนอกขอนะ
แซ่บครับ พอดีครับ
มาจากสวยดู เอาใส่อัน
หัวหน้าบ่ซิมบ่ เฮ้ย ผู้มักดิบกินดิบ ผู้มักสุกกินสุก เนี่ย
เอาบาดที่นี่
ซิม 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 เอา อย่ามาซิมเห็นนะ
เอาซิม นี่ เอา ต้องห่อผักกระโดน
ว้าว ห่อผักกระโดนพร้อม
ใช่ดอก
เอาโมมเลยมาที่นี่
ทั้งไอ้บอกว่าฟังกันเว้ย
โมมกึบเลย
เอานี่ดิ แต่บ่แบ่งมาหาแม่มัน
โง่
สุดยอด สุดยอด
เนาะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ